โอ้ยละน้อ บุญเอ้ยบุญของคนที่เคยสร้าง ขอจงเป็นหนทางให้คนนั้นได้เที่ยวไต สร้างความดีทุกชาติไปบุญพลาสิส่งอยู่ได้สู่เจ้า บาดเมื่อไป เด้อคุณยาย โอ้ยน้อ ละนาง แล้วมาบัดนี้พี่น้องเอ๋ยขอบรรยายไขความแจ้งแปลงความจริงมาเว้าต่อ โอ้ยน้อพอชีวิตจริงของพระอาจารย์ Songsak Yoooraking นั่นหนอเริ่มต้นมาลำบากแท้ผู้เป็นแม่นั่นทุกหลาย พี่น้องเอ๋ยแสนลำบากน้อยากหายพอบ่ลำดอกแต่ดูแสนอดสู่ทางชีวิตลำบากหลายน้อป่า เริ่มต้นมาอยู่วัดเดิมทางกำอำเภอพิมายเจ้าคุณท่านได้แลเบิง โอ้ยหลวงปู่เจ้าคุณเขียวเพิ่นได้ให้ใบบุญเพิงสอนได้ดีจนว่าได้ตลอดมามือนี่จนมีเกิดเธอเลยเรือจนมีสื่อตากองว่าหมอมอดคนลือกันได้รางวัลนักเทศมานท้องรุ่นที่หนึ่งเด้อคุณอาจงจือจำเนื้อเอาไว้ องค์พระเทพประทานให้องค์พระเทพประทานให้ทุนการศึกษาราชกุมารี เด้อพี่น้องให้จำจือบวชเป็นพระวันที่สิบสี่ธันวา ปีห้าเกตคนจะลือสากองจนมาวัดทุกมือนี่ให้จำมันยาสิลืมความดีคนได้ทำมาได้ปาปื้มสมซื่นในจิตใจสร้างความดีเป็นทางทานต่อกันเนาะเอาไว้ชีวิตจริงบ่แม่นอิงออกมาเว้าเว้าไปไหลมันยาวหัวใจเศร้าอยากทวนอ่าน และเกิดมาทุกแสนกันดาร มีแต่แม่ได้ลำเลียงพอบ่มีแม่เลี้ยงได้ โอ้ยหัวใจ ซึ้ง อยู่บ่ลืมหัวใจซึ้ง อยู่บ่ลืมคุณคุณมี น้องเออโอ้ย ละนาง